จอมเขาเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอีกแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ตรงไปนะ คือตรงไปก็คือตัวนั้นแหละคือทางเข้าทางหลักนะครับ ที่ทุกคนที่เข้าทางนู้นก็คือสามารถขับรถไปแล้วก็ซื้อบัตรได้เลย และผมจะเข้าทางนี้ ซึ่ง บางคนอาจจะยังไม่เคยนะครับ เข้ามาช่องนี้ก็ได้ นี่ครับ ผมก็คือจะมาจอดตรงนี้แล้วมันจะมีที่ซื้อตั๋วแล้วก็เดินเข้าไปด้านหลังก็ได้ แต่ว่าของผมเองอ่ะผมมีบัตรที่เป็นVIP ก็คือบัตรผมซื้อเป็นรายปีของผมนะครับ เมื่อก่อนมันจะมีปีละ 2,000 นะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยน่าจะ 2,300 390 เท่าไหร่นี่แหละ คือเหลืออีกไม่กี่บาทก็จะเป็น 600 อะไรประมาณนี้แหละ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> จะเป็น 2,400 เป็น 600 คือผมก็ซื้อแล้วเวลาผมเข้าส่วนใหญ่ผมจะเข้าทางนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดู หมูเด้งอีกเนี่ยครับ เข้าช่องนี้ ก็เหมือนว่าคนที่ไม่มีบัตรคนที่แบบ มาซื้อบัตรหน้างานก็เห็นเขาเข้าทางนี้ ก็มีนะ ก็น่าจะซื้อได้เหมือนกันเฮ้ยเหมือนมีที่ชาร์จอันนี้ด้วยครับ ใช่ไหมเนี่ยมีที่ชาร์จรถไฟฟ้าให้ด้วยนะ เนี่ยมาเลย จอดรถทิ้งไว้แล้วก็เข้าไปเที่ยวนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีร่มมีอะไรให้เราแบบจอด ถ้าเกิดว่าจอดตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใคร ไม่ได้ไปเช่ารถดูหมูเด้งนะครับ ก็จอดนี้แล้วก็เดินไปก็แป๊บเดียว ไปไม่นานเดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว พาเดินไปดู ก็เหมือนคลิปก่อนนั่นแหละนะที่ถ้าเกิดว่าใครได้ดูอ่ะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เข้ามาช่องนี้ แล้วก็เดินไปช่องนั้นอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็ไปรับตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็มาสแกนเข้าทางนี้ ครับ เข้าทางนี้ได้เลย เอ้ยทำไมไม่ติด <laughs> ติด เนี่ย ไม่ติด
เข้าไปเลย
ปกติไอ้ตรงนู้นก็จะเปิดนะครับให้เราออก แต่วันนี้ปิด เดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่อ้าวประตูตรงนี้ปิด เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครจะมาซื้อบัตรนะครับมาซื้อตรงนี้ บัตรจะมี2 rate นะครับ ก็คือมีราย1 ปี แล้วก็มี2 ปีนะครับ มาซื้อที่ตรงนี้ ซื้อเสร็จเขาก็จะส่งไปให้เราที่บ้าน ครับ อ้าววันนี้มีประตูกั้นด้วย ปกติจะไม่มีนะ นี่ครับ แล้วเดินจากตรงนี้ไปอีก100 เมตร ก็จะไปถึงที่ให้เช่ารถ กอล์ฟอะไรพวกนี้ แต่เราคงจะมาแค่แป๊บเดียว เนี่ย
มาอยู่บ้านไม่ทำแบบนี้
มาดูแค่ช่วง เอ้า มาดูแค่ช่วงหมูเด้งออกมา พูด ผลักนะครับ เพราะคน อ๋อ เพิ่งทำเสร็จไอ้ครั้งก่อนเรามา เขายังทำไม่เสร็จนะครับ ประตูนี้ อ๋อ เข้าใจละ นี่ครับ ตอนนี้ฝั่งนี้เขาจะเรียกว่า ตัว ละมั่งเขาเรียกว่า โซนประตูละมั่งนะครับ เดินกันเต็ม เนี่ยนะครับ ใครที่ เข้าทางประตูละมั่งเหมือนผมนะครับ ถ้ามาเจอตัวนี้ทางลง ไปชม ฮิปโปโปเตมัส ไม่ต้องลงไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะ ไปดูเจ้าหมูเด้ง เพราะว่า <laughs> มันยังอีกไกลครับ ให้เราเดินตามเนี้ย หรือว่าจะไปลืมให้ดูโซนขวามือผมตะเกีย คือตัวนั้นน่ะ เป็นพื้นที่เช่ารถกอล์ฟนะครับ ไปเช่ารถกอล์ฟแล้วก็เดินไปอีกหนองนู้นตรงนู้นก็จะเป็นรถไฟฟ้า3 ล้อ นี่ครับ ถ้าใครไม่เช่ามาผมก็เดินไปเรื่อยครับ แล้วก็จะมีรถแบบนี้ให้เรานั่ง เราจะเห็นว่ามีช่วงเด็กๆนักเรียนน้องๆมาทัศนศึกษากันช่วงนี้นะครับ เยอะมากนะครับ ผมมาที่ไรผมก็เห็นตลอดเลย ครับ จะเห็นอยู่เรื่อยๆ เราเดินตรงที่ เลยตรงที่แบบป้าย บัตรคิวมา เราก็เจอตรงนี้ก็เข้าได้นะครับ เนี่ย คน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าน้องน่าจะยังไม่ออกมา เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็ปกตินะ <laughs> ผมก็ไม่เห็นว่าเขาจะหยิบบัตรคงบัตรคิวอะไรตรงไหนยังไง เนี่ยครับ บ้านข้างๆขึ้นมาโชว์ตัวละ <laughs> จะบ้านนี้ยังนอนกันอยู่เลย หมูเด้งก็โผล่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 อยู่นะครับ แต่ว่าไม่ยอมเดินขึ้นมาให้ดูเนี่ย นี่ครับแค่ขยับนิดหน่อยนะทุกคนก็แบบโอ้โห เสียงแบบมากันเต็มเลยครับ ตอนนี้เริ่มสะกิดแม่แล้วอยากขึ้นมาข้างบนแล้วครับ แต่แม่ไม่ยอมพาขึ้นมาสักที รอบที่แล้วที่ผมถ่ายนะครับประมาณบ่ายโมง 10 นาทีนะครับน้องขึ้นมาเล่นอยู่ตรงนี้แล้วแล้วก็ยาวเลยครับแต่วันนี้จะ2 โมงแล้ว ยังไม่ขึ้นมาเลยสะกิดแม่เรื่อยแล้ว แต่ว่าไอ้ตัวบ่อข้างๆนะครับ ขึ้นมาหลายรอบแล้วคือแบบเริ่มหิวแล้วไง แต่พี่เลี้ยงยังไม่มา เวลาที่ทุกคนรอคอยมาแล้วครับ พอพี่เลี้ยงโยนหญ้าลงไปแค่นั้นแหละ
Oh, it's here, it's here, it's here.
เอามาแววลุกละลุกละ
Yeah, it's here, it's here, it's coming out, it's coming out, it's coming out. Dude, it's coming. No, my bad, my bad.
แม่เดินมาแล้วนะครับ
It's coming, it's coming, it's coming, it's coming. It's like right behind as well.
นี่
These are Stanford students being interested over
เดี๋ยวดูหมู เด้งนะครับหมูเด้งจะตามมาไหม
hippopotamus. <laughs>
หมูเด้งอยู่ไหนเอ่ย
Look, it's following behind. It's following behind. It's following behind. Here, please take a video. Take a video. Behind you, behind you, behind you. Well, guys, I'll end the call. Wait, I have to take a video. I see him.
โผล่มานิดนึงนะครับ FC เพียบเลยครับเป็นร้อยครับ ใครมาทีหลังนี่เรียกว่าแบบไม่มีทางเข้าเลย ไปโชว์ทางนู้นนะ หมูเด้งมาทางนี้ด้วยครับ มาแล้ว โอ้ เงียบเงียบเงียบหมู ไม่รู้ว่าเคี้ยวได้หรือเปล่านะครับ ทำท่าอย่างนั้นแหละ เจ้าหมูเด้ง
ลุยแป๊บนึง
หมูเด้งยังไม่สุกเลยอ่ะ พันหมูเด้งยังไม่สุก พี่เลี้ยงไปไหน เขาเอาอะไรมา
เอ้าเขาเอาผลไม้มาให้แล้ว
ผลไม้นู่นนั่นนู่นน่ะ
หรือว่าเขามากินเอง
น่าจะเอามากินเอง
เออพี่เลี้ยงเขามากินเองว่าเขากิน
หรือว่ามาให้
ตอนนี้ให้ดูครับ คนเยอะมาก อันนี้ขึ้นช้าหน่อยนะ ประมาณ2 โมงโอ้โหเกือบ2 โมง 2 โมงกว่าเกือบ2 โมงครึ่งนะครับ หมูเด้งขึ้นจากน้ำวันนี้ เล่นตัวจริงๆเนี่ยดูคน FC เพียบครับ ไม่มีที่จะเข้ากันเลยต้องรีบมาครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้2 ชั่วโมงกว่าแล้ว ถึงได้เจ้า อ๋อ คนเพียบเลย
โอ้นู่นเนี่ยเขาให้อาหารตัวนู้นเนี่ย
อืม
นู่น นู่นเขาให้อาหารตัวนู้นเห็นไหม
โดนแน่เลย
จ้องแล้ว
จอมโดนแน่โดนแน่
เฮ้ยมาใกล้แล้วมาใกล้ น้องมากัดตัวไหน
ไปดูแล้ว
เดี๋ยวหรือยังพอหรือยัง พอหรือยังครับ พอหรือยัง อ่ะไป
ไปดูนู่นวิทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ น้าอมทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ เมือกเหรอ
เฮ้ยกระเด้งใหญ่เลย กระเด้งใหญ่เลย
มันเด้งมากเลยอ่ะ
โชว์ตัวโชว์ตัว
โชว์ตัวว่าตัวเองเก่งแค่ไหน
น้องมาโชว์ความน่ารัก